ได้เวลาลุ้นระทึกอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมทำการ นี่เลยนะครับรีวิวการ์ดตัวนี้นะครับ นี่นะครับจากขนมโคโครินั่นเองนะครับซึ่งการ์ดที่ได้คือ นี่เลยนะครับไอ้มดแดงนะครับ Masked Rider นั่นเองนะครับเป็นล็อตของวันที่ 18 เดือน 12 นะครับ 426 นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า 9 ห่อนี้ เราจะได้ใบอะไรบ้างนะครับเราจะได้ใบพิเศษหรือเปล่า อ่ะทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับเรามาดูพร้อมกันนะครับนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 นะครับ 3 3 7 8 และ 9 แบบนี้นะครับมาซองนี้ก่อนเลยกันนะครับ ขอดู ซองเดียวจะลุ้นยังไงขอดูก่อนว่า หลังซองอยู่ด้านไหนหลังซองอยู่ด้านโน้นงั้นขอแบบนี้แล้วกันนะครับ ลุ้นครับ ใช่ไหมนี่หลังซองโอสีเขียว ถ้าสีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นได้เป็นใบธรรมดา ครับดูด้านหลังก่อนเลยแล้วกันนะครับด้านหลังก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นท่าแปลงร่างเลยนะครับ อ่ะ1 2 3ว้าวใบแรกของผมเลยนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย Masked Rider ZX นะครับ เป็นท่าขี่มอไซค์นะครับส่วนใหญ่ Masked Rider นะครับจะมีท่าแปลงร่างกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับ นี่นะครับอันนี้ถือว่าเป็น ลายปริซึมนะครับเป็นใบ R นะครับเป็นใบ R ซึ่งถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ สวยมากๆมาแล้วครับใบแรกนะครับ มาครับนี่ โอกาสซองผมใหญ่ไปนิดนึงไม่เป็นไร ใบที่1ครับ ไปดูซองที่2ครับต้องหันหลังละนี่ ดูซิว่าจะมี SSR ไหมนี่ พร้อมลุ้นนี่การ์ดหายากระดับ SSR ด้วยนะครับนี่ มีการ์ดระดับ RR กับ R อย่างละ36ใบ มาครับ สีอะไร โอ้สีเขียว ถ้าสีเขียวเนี่ยก็คือจะเป็น ไม่ R ก็ RR นะครับ1 2 3โอ้เป็น R เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็น Masked Rider 1 เลยนะครับ Masked Rider 1 นะครับ นี่ New Cyclone นะครับ Rider Machine นะครับโอ้เท่มากๆเลยนะครับ สุดยอด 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 ตัวการ์ดถือว่าทำได้ดีนะครับ สวยนะครับ สวยงาม สวยงามครับ โอเค ใบที่2นะครับ ดูซิว่าผมจะได้ SSR หรือเปล่านะครับ เหมือนกับยูสุเกะยูยูนะครับ ซองนี้แบบนี้ หันหลังเลย ดูที่สีอะไร สีอะไร ขอบสีอะไร สีอะไร สีเขียวนะครับ โอเค สีเขียวก็คือลุ้นว่าเป็น R หรือ RR Double R นะครับ 1 2 3 ว้าว ผมจะบอกว่า ผมทันภาคนี้นะครับ ภาคนี้นะครับ ผมทันแล้วผมชอบมากๆเลยนะครับ RX นะครับ นี่นะครับ 1988 นะครับ 1988 ถึง 1989 นะครับ ซึ่งผมเกิดก่อนปีนี้นะครับ นี่อะไรคือ 12 อะไรคือ 15 เนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ ผมยังมือใหม่มากๆนะครับ แต่ใบนี้ผมกะว่าผมจะเก็บใบนี้นะครับ ที่เป็น RX นะครับ เพราะว่าชอบมากๆเลยนะครับ ชอบครับ ชอบจริง ก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับ ที่เป็น Black นะครับ Black RX นะครับ ว้าว สวยมาก สวยมาก ได้ใบที่ชอบด้วยนะครับ ได้ใบที่ชอบด้วย มา ได้ใบที่3มาเลยนะครับ มาดูใบที่4ครับ 2นี้ ลุ้น SSR แล้วก็ลุ้นใบอื่นๆด้วยนะครับ 1 2 สีอะไร สีอะไร สีเขียวหรือสีน้ำเงิน สีแดง โอ้โห สีเขียวครับ สีเขียวก็คือลุ้น R กับ Double R นะครับ มาทาแปลงร่าง อุ้ย ดูดิ เป็นรอยมาครับ ไม่เป็นไรนะ 1 2 3 ว้าว ไม่ซ้ำนะครับ ไม่ซ้ำ Masked Rider 1 ซ้ำไหม ไม่ซ้ำนะครับ โอเค แต่ว่าเป็นใบ R อยู่นะครับ ลายปริซึมครับ โอเค ดูรถสิครับ ดูรถ รถเก่ามากเห็นไหม แต่เมื่อก่อนนี้เท่มากๆเลยนะครับ มีรถเนี่ย รถสามารถเรียกได้นะครับ นี่เรียกมานะครับ ขับมาเองเลยนะครับสำหรับรถนะครับ ไปดูใบที่5กันเลยนะครับ กับซองนี้ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับคลิปแรกของผมนะครับสำหรับ Masked Rider ไอ้มดแดงนะครับ ลุ้นครับจะเป็นสีอะไรขอให้เป็นสีน้ำเงินหรือสีแดงโอ้โหสีเขียวครับ ไม่เป็นไรลุ้นต่อครับว่าจะเป็น R หรือ Double R นะครับ1 2 3โอเคเป็น R แต่เป็น R แบบ ซ้อนนะครับเป็นซ้อนปริซึมซ้อนนะครับ อันนี้เป็น Sky Rider นะครับ Sky Rider ใบนี้ก็ได้ครั้งแรกนะครับดูรถสิครับแล้วเท่ไหม รถเท่มากๆเลยครับ Rider Machine นะครับ Sky Turbo นะครับ โอเคใครสายไอ้มดแดงนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับการ์ดตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ จากขนมโคโครินะครับ เมื่อกี้ใบที่5มาดูใบที่6ครับ ลุ้นกันลุ้นกัน ใบที่6นะครับ1 2สีอะ โหสีเขียวนะครับสีเขียว ยังสีเขียวอยู่ลุ้นครับจะได้ Double R บ้างหรือเปล่า1 2 3ว้าว Double R มาแล้ว โหแล้วสวยด้วยนี่อันนี้เลยที่ผมบอกนะครับ นี่ Black เลยนะครับ อันนี้เลย Masked Rider Black นะครับโหนี่เท่เลยครับชอบมาก Rider Machine Battle Hopper นะครับนี่ ใบนี้เลยครับชอบครับ คือตัวนี้เลยครับ ภาพจำของผมคือตัวนี้เลยนะครับสำหรับไอ้มดแดงนะครับ Masked Rider นะครับ นี่อันนี้เป็นแนวนอนนะครับ โอ้โหมาแล้วครับใบที่ชอบ สุดยอดจริงๆครับ มาแล้วรับรองผมเก็บแน่นอนครับ เป็นใบนี้คือผมเก็บหมดนะครับ เก็บหมดเลยนะครับ ว่าไม่ชอบไม่ชอบว่าจะไม่เปิดนะครับสุดท้าย ได้มีโอกาสแล้วก็เก็บเลยนะครับไปดูใบที่7นี่ใบที่7นะครับ มาลุ้นพร้อมกัน เราเปลี่ยนวิธีการลุ้นนะครับเป็นลุ้นแบบนี้นะครับ1 2โอ้โหเป็นสีเขียวนะครับ3ไปลุ้นต่อว่าเป็น R Double R ซ้ำหรือไม่ซ้ำนะครับ1 2 3ว้าวเป็น Double R นะครับ01 Double R 01นะครับ ว้าวนี่คือใบ Double R นะครับเป็นลายกาแล็กซี่นั่นเองเห็นไหมครับเป็นกาแล็กซี่นะครับเห็นไหมเป็นวนๆนะครับนี่เป็นดวงดาวต่างๆนะครับ อันนี้ก็ยังเท่เลยนะครับ ภาคแรกเลยใช่ไหมครับเนี่ย01นะครับมา ไปลุ้นอีก2นะครับอีก2 ดูซิว่า เราจะได้การ์ดพิเศษหรือเปล่านะครับกับซองที่8ครับ มันต้องออกมาสักซองสินะ1 2 3โอ้โหสีเขียวครับ สีเขียวลุ้นต่อครับ1 2 3ปริซึมนะครับ เป็น R โหแต่รถเท่มากครับเหมือนรถตำรวจเลยไหมเนี่ย Mask Rider อะไรวันๆสักอย่างเนี่ย V Machine นะครับ โอ้โหคันนี้ก็เท่เลยนะครับเท่มากๆเท่มากๆเลยนะครับ มา ซองสุดท้ายครับ ร่วมเป็นกำลังใจด้วยนะครับหรือว่าจะแจ็คพอตแตกเป็น SSR หรือเปล่านะครับเรามาลุ้นพร้อมกันกับซองเขียวเหนียวซับกันเลยนะครับแต่เราจะเหนียว SSR หรือเปล่า มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ กับใบสุดท้าย สีอะไรสีอะไร สีอะไรโอ้โหสีเขียวครับ ไม่ออกนะครับไม่ออก สีน้ำเงินสีฟ้ากับสีแดงไม่ออกนะครับลุ้นด้านหน้าครับ1 2 3ว้าว โอ้โหปิดท้ายด้วยใบนี้สุดยอดเลยครับ ใบเดิมไหม ใบเดิมไหม ซ้ำหรือเปล่าดูก่อนเหมือนจะซ้ำเนาะ แต่ว่าเป็นใบที่ผมจะสะสมนั่นเองนะครับดังนั้นก็อ๋อนี่ไง โอ้ได้คู่เลยครับ ปริซึมกับกาแล็กซี่โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ได้ใบที่ชอบด้วยนะครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย สุดยอดมากๆเลยนะครับ เอาละครับ ถือว่าประทับใจมากๆนะครับ ใบนี้ก็สวยนะครับสวยมากๆ ดูนะครับ น่าจะไม่มี error นะครับ ว้าวสวยยังสวยครับยังสวย คู่นี้ยังสวยนะครับ และเป็นคู่แรกที่ผมได้ทั้งปริซึมนะครับแล้วก็กาแล็กซี่นะครับคือนี้เป็น R อันนี้เป็น Double R นั่นเองนะครับโอเค ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับว่าผมจะได้ SSR ใบหายากหรืออื่นๆอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ ใครอยากได้แบบนี้ นี่เลยนะครับขนมโคโครินะครับด้านหลังก็จะมีติด นะครับตัวการ์ดอยู่นะครับถ้ายังไม่มีติดก็แสดงว่าต้องเคลียร์ล็อตเก่าให้หมดก่อนนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ